สวัสดีครับ จาก DMT Construction and Building นะครับ วันนี้ครับมาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้าน The Light 5 by ชนะสุนะครับ หน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานพื้นแล้วก็หลังคาแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งหน้างานหลังเนี้ยถ้าเป็นองค์ประกอบงานประมาณเนี้ยเราจะลงแค่เสาเข็ม6เหลี่ยม 6 เมตรก็พอ แต่ว่าหน้างานเนี้ยดันมีอุปสรรคหน้างานเยอะมากนะครับ เราก็เลยมีการอธิบายในคลิปไปนะครับว่าถ้าจะลงเสาเข็ม6เหลี่ยม 6 เมตรกับหน้างานหรืออุปสรรคแบบเนี้ยต้องทำยังไงกันบ้าง ถ้าใครอยากรู้นะครับก็สามารถไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะครับ ตรงนั้นก็คือจะแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของการลงเสาเข็ม6เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาดูสเปคคร่าวๆนะครับว่างานพื้นเราเป็นยังไงงานโครงสร้างหลังคาเราเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้แบบว่าเห็นกันแบบว่าตอนที่ยังสร้างกันอยู่เลยประมาณนี้นะครับหน้างานนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่หน้างานที่รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นงานพื้นหลังคานะครับวันนี้ผมพามาดูพื้นก่อน เนี่ยครับพื้นนะครับเราจะเป็นการกั้นแบบประมาณนี้ครับพอเรารู้แล้วว่าเราจะจบพื้นประมาณไหนใช่ไหมครับเราก็มีอิฐอย่างเงี้ยครับมากั้นแบบแล้วก็เป็นตัวแบบที่สำหรับกั้นขอบเขตในการเทพื้นไปเลยประมาณนี้ พื้นเนี่ยก็คือเราก็จะดูระดับก่อนว่าระดับอะลูกค้าอยากจบที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ปรับพื้นขึ้นมา ส่วนไอ้ความหนาพื้นปูนที่เราเทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนข้างใน 10 เซนเนี่ยก็จะมีเรื่องของเหล็กพื้นอะสอดเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวปูนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าปูนอ่ะมันแบบว่าเทแล้วมันแข็งถูกไหมครับแล้วมันไม่มีความยืดหยุ่นข้างในเลยอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะแตกได้ง่ายอะไรประมาณนี้เหล็กเนี่ยจะเข้าไปเสริมเพื่อให้ความยืดหยุ่นของพื้นอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เดินตามมาเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับต่อไปก็จะเป็นงานโครงหลังคาครับโครงหลังคาเนี่ยเราจะตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดเห็นไหมครับเสานอกกับเสาในอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้โครงสร้างที่เราทำใหม่เนี่ยแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดเลยครับรูปแบบหน้างานก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ หลังคาเนี่ยเราจะสอดเข้าไปสุดตัวบ้านเลยประมาณนี้เลยนะครับถ้าหน้างานอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันสอดเข้าไปสุดแล้วก็มีชายคายื่นออกมาเยอะๆอันนี้คือคุณแทบจะไม่ต้องทำ flashing เลยเพราะว่าไอตัวกันสาดของตัวบ้านหรือชายคาตัวบ้านจะเป็นตัวที่กันน้ำย้อนกลับเข้าไปข้างในให้เราอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยว่าหน้างานไหนเป็นยังไงจะทำ flashing ได้ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับก็คือถ้าคุณอยากใส่ flashing จริงๆใช่ไหมครับหลังคาก็ต้องต่ำลงมาเพื่อที่จะให้ช่างครับเขาสอดเข้าไปใส่ flashing ได้ แต่เนี้ยก็คือด้วยความต้องการลูกค้าคืออยากได้หลังคาที่สูงและโปร่งนะครับเราก็ดันเหล็กขึ้นไปให้สุดเลย แล้วประกอบด้วยกับว่าไอตัวชายคาของตัวบ้านเนี่ยมันยื่นออกมาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอะ flashing ก็จะไม่ต้องใส่แล้วถ้าคุณจะใส่ flashing จริงๆนะก็คือคุณต้องกรีดไอตัวเชิงชายครับที่มันเป็นบัวอย่างนั้นก็ไม่ดีอยู่แล้วมันก็ไม่สวยอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ทำเป็นแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ เราจะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดเลยเห็นไหมครับโครงหลังคาเนี่ยหลังบ้านเนี่ยหน้างานเนี่ยน่าจะใช้เป็นแต่ผมขอดูก่อนนะ น่าใช้เป็นไซส์ L นะครับเพราะว่าไซส์ L เนี่ยจะเป็นเหล็ก 6 วิ่งรอบเลยนะครับพอมองจากข้างนอกออกมาอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบเหล็กใหญ่ๆเลยแล้วก็ปิดพวกแผ่นหลังคาปิดพวกรางน้ำได้สบายๆเลยประมาณนี้นะครับเหล็ก6เนี่ยจะวิ่งรอบเลยครับแต่ฝั่งตัวบ้านใช้เหล็ก4พอเพราะว่าฝั่งตัวบ้านเนี่ยมันแบบไม่ได้โชว์หรือไม่ได้อะไรอยู่แล้วแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะ turn แปแล้วก็ยิงแผ่นอะไรประมาณนี้ด้วยระยะ turn มันจะได้ไม่สูงเกินไปอะไรประมาณนี้เพราะงั้นถ้าคุณใส่เหล็ก6ฝั่งตัวบ้านด้วยบางทีระยะ turn ก็จะสูงไปเหล็ก6ข้างนอกที่จะปิดรางน้ำปิดหลังคามันจะไม่พออะไรประมาณนี้นะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้ เหล็ก6วิ่งใช่ไหมครับเป็นเหล็กกระเสรอบใช่ไหมครับแล้วก็เหล็กจันทันเนี่ยจะใช้เหล็ก3คูณนิ้วครึ่งวิ่งจากตัวบ้านตรงออกมาหารั้วประมาณนี้เลยนะครับระยะแอดจะอยู่ไม่เกิน90เซนครับก็ยิงกันไปส่วนแปลงเนี่ยก็คือจะแอดกันหาไม่เกิน 60-50 ก็แล้วแต่หน้างานว่าจะหาระยะลงตัวที่เท่าไหร่เพราะว่าแต่หน้างานอ่ะมันก็จะมีระยะความลึกจากตัวบ้านถึงรั้วไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยว่าจะต้องทำระยะแอดประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของรางน้ำเราใช้รางน้ำสแตนเลสนะครับความกว้างของท้องรางอาจจะอยู่ที่ประมาณ20เซนหรือ8นิ้วนะครับคือใหญ่มากๆแล้วก็จะมีกรวยแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เสียบท่อ PVC 3 นิ้วลงมาเพื่อระบายน้ำถ้าเป็นหน้างานคร่าวๆอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้เป็นห้องครัวหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันเปิดโล่งอ่ะคุณก็แค่ใส่ท่อน้ำทิ้งลงมาปุ๊บแล้วก็ปล่อยลงพื้นได้เลยอันนี้ก็คือมันเป็นโซนที่เปิดหรือโซน outdoor อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของน้ำอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับคุณใส่หรือไม่ใส่ก็ตามมันก็จะมีเรื่องของน้ำอ่ะที่มันสาดเข้ามาอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็วางเป็นระบบอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ก็ส่วนตรงนี้ที่เห็นกันชัดๆเลยนะครับก็คือบ่อถูกไหมครับด้วยความที่ว่าบ่อเดิมอ่ะมันอยู่ติดกับพื้นข้างล่างพื้นดินเดิมถูกไหมครับแต่ว่าพื้นที่เราเทใหม่อ่ะมันสูงมากๆเราก็เลยต้องเอาบ่อแบบเนี้ยมาต่อขึ้นมาเลยต่อขึ้นมายาวๆเลยเพื่อที่จะทำฝาบ่ออะไรอีกทีหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวเขาตัดแต่งอีกทีนึงนะไม่ใช่จบแค่นี้นะ <laughs> จบอย่างนี้ก็คือถ้าเดินเตะก็นิ้วโป้งแตกอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวเราต้องตัดแล้วก็แต่งอีกทีหนึ่งนะครับรูปแบบหน้างานก็ประมาณนี้ โอเค นี่ครับพวกเสาต่างๆอ่ะเป็นเหล็กเพจยิงบุกยึดติดกับพื้นอย่างนี้ไปเลยพอเวลาเราปูกระเบื้องอ่ะมันก็จะปิดของมันไปอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็รูปแบบหน้างานก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆไม่มีอะไรมากครับเพราะว่างานต่อเติมพื้นกับหลังคามันก็รายละเอียดไม่ได้เยอะแต่ว่าความสำคัญก็คือเรื่องของระยะแอดต่างๆความแข็งแรงแล้วก็เรื่องของระยะ slope อะไรประมาณนี้อยู่ที่ว่าหน้างานไหนมีเท่าไหร่มันก็จะมีระยะ slope ของหลังคาที่เป็นตัวกำหนดอยู่แล้วเพื่อที่จะให้น้ำไหลได้ดีไม่ให้น้ำย้อนกลับเข้าไปในตัวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับเรื่องของงานต่อเติมพวกหลังคาที่มีงานฐานรากเป็นพวกเสาเข็มหกเหลี่ยมเพราะเสาเข็มหกเหลี่ยมมันมีโอกาสยุบตัวอยู่แล้วมันไม่เหมือนเสาเข็มไมโครพายที่จะลงไปลึกถึงชั้นดินแข็งอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลังคาต้องตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเนี่ยก็คือจุดสำคัญหลักๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าคุณลงเป็นไมโครพายอาจจะแบบว่าอนุโลมให้ได้นะครับว่าเราไม่ตั้งเสาฝั่งตัวบ้านแต่ว่าตั้งเสาฝั่งตรงที่ก่อประตูอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าไมโครพายมันจะแบบว่า ถึงชั้นดินแข็งเลยแต่ไม่ใช่ก็ไม่ยุบนะมันก็ยุบเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะยุบน้อยและยุบเล็กๆอะไรประมาณนี้มันก็จะชัวร์กว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไมโครพายถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมยังไงก็ต้องตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลามันทรุดตัวหรือว่าอะไรตามที่คุณเคยเห็นอะหลังคามันจะฉีกลงไปเลยถูกไหมครับถ้าไม่ตั้งเสาแยกส่วนอะเพราะว่าไอ้ตัวเหล็กตรงเนี้ยมันจะถูกไอ้ฝั่งเนี้ยที่เราตั้งเสาอะดึงออกไปแต่พอเราเอาเสาเดี่ยวเนี่ยหรือเสาโครงหลังคาเนี่ยมาตั้งแยกส่วนจาก ตัวบ้านทั้งหมดอะเวลาการลงน้ำหนักต่างๆ หรือว่าการยุบตัวมันก็จะเป็นโครงของมันเองแหละมันก็จะลงตรงๆของมันประมาณนี้ครับจะไม่มีการแบบว่าฉีกขาดอะไรประมาณนี้ออกมาเลยครับโอเคหน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยอยู่ครับว่าหลังนี้ครับใช้เป็นหลังคาอะไรเดี๋ยวผมพามาดูครับ นี่เลยสำหรับงานโครงสร้างภายนอกสำหรับงานโซน outdoor ต่างๆ ที่ไม่มีงานก่อผนังใช่ไหมครับผมแนะนำขั้นต่ำเลยก็คือหลังคาเมทัลชีท PU เนี่ยครับเมทัลชีท PU จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ครับแผ่นเมทัลชีทข้างบนเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างล่างอาจจะเป็นฉนวน PU PU เนี่ยก็คือจะดีกว่า PE ตรงที่ว่าฉนวนเนี่ยมันจะหนากว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าไอ้ฉนวนที่หนาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรื่องของเสียงที่ฝนตกดังอะไรเงี้ยลดลงใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของความร้อนอ่ะกันได้ดีขึ้นกว่าตัวเมทัลชีท PE เพราะเมทัลชีท PE มันจะเป็นฟอยล์หรือว่าเป็นฉนวนอะติดกับตรงนี้เลย มันก็จะไม่ได้หนาเท่านี้นะครับ ถ้าใครกำลังต่อเติมงานโซน outdoor ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นเมทัลชีท PU ขั้นต่ำดีที่สุด หรือว่าถ้าใครอยากชัวร์เลยแบบว่าดีไปเลยก็เป็นแผ่นไวนิลก็ได้ อันนั้นก็คือจะเป็นแบบว่าที่สุดแล้วนะครับของการต่อเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็หน้างานหลังนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบไหน พองานเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตอนงานเสร็จอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะสนใจเรื่องงานต่อเติมประเภทนี้อยู่ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเลย ถ้าสมมติว่าอนาคตคุณอยากต่อเติมห้องครัวคุณก็สามารถก่อผนังได้เลย เพราะว่าเราขึ้นโครงสร้างขึ้นงานหลังคาแบบนี้ไปหมดครบหมดแล้วถูกไหมครับ ครับสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้าง ห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศหรือว่างาน renovate ต่างๆจะทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามานะครับอย่างหน้างานเนี้ยก็คือมีอุปสรรคหน้างานเรื่องของการลงเสาเข็มใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือคุณกลับไปย้อนดูได้ว่าเราอธิบายอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าหน้างานเนี้ยมันมีเรื่องของชายคาบ้าง มีเรื่องของท่อบ้างอะไรประมาณเนี้ยมันก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก็อย่างที่ผมบอกไปไปตามดูได้นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลช่องทางการติดตามเราไว้ทางนี้นะครับในทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็จะมีคลิปสั้นคลิปยาวคลิป short อะไรต่างๆ ที่อธิบายเกี่ยวกับอุปสรรคหน้างานหรือว่ารีวิวการต่อเติมบ้านเต็มๆหลังหนึ่งเลยอย่างเงี้ยก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานห้องครัวงานหลังคาโรงจอดรถอะไรเงี้ยก็คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับที่บ้านต้องต่อเติมอะไรประมาณเนี้ยนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ ตรงนี้เราจะอธิบายละเอียดทุกๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานปัญหาอะไรประมาณนี้คลิปสั้นเนี่ยมีหลายๆร้อยคลิปมากนะครับคุณก็ไปติดตามดูได้เพราะว่าบางหน้างานก็อาจจะติดอุปสรรคเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปศึกษาหรือว่าเอาไปดูแล้วก็เอาไปทำบ้านตัวเองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจลืมติดต่อมานะครับ DMT Construction Building ครบจบแน่นอนครับสวัสดีครับ let's go.